กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่pornapaอย่างสูงนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ ผลไม้นะคะ10ตะกร้านะคะ และ ก็ได้แถมให้คุณแม่ด้วยนะคะ อีก2ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่pornapaอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษานะคะ คุ้มครองคุณแม่pornapaนะคะ และครอบครัวนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่นะคะ ได้เมตตาเปิดร้านให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ โอ้ได้ทานแล้วค่ะ คุณแม่คะ ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ พี่ขอตัวก่อนพรุ่งนี้โอนให้นะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่pornapaอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ที่ให้ความรักความเมตตาเปิดร้านให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมได้ทานในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะบุญที่คุณแม่ได้เมตตาครอบครัวพี่แป๊บซี่น้องอ้อมให้ย้อนคืนกลับไปหาคุณแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ โอ้ทานแล้วค่ะคุณแม่ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ <laughs> สู้ๆจ้ะดีใจมากค่ะ คุณแม่คะแบบโอ้หนูแบบดีใจสุดๆเลยค่ะ คุณแม่นึกว่าจะ ไม่ได้เปิดร้านกับเขาแล้ววันนี้ค่ะ คุณแม่ดีใจแบบสุดๆเลยค่ะโอ้พี่แป๊บซี่ทานอย่างมีความสุขเลยนะคะ คุณแม่ดูค่ะ แย่งน้องด้วยนะคะอ่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่สวยๆเร็ว ขอบคุณค่ะสวยๆจ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆก่อน โอ้จ้าสวยๆน้องอ้อมจ้าสวยๆย่อขาด้วยย่อขาย่อขาสวยๆย่อขาก่อนย่อขาสวยๆ <laughs> กราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ คุณแม่นะคะ แย่งน้องอีกแล้วยายเป๊ปซี่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ